สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงวันนี้วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ตามเวลาประเทศไทยนะครับ มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ผู้นำเบลารุสเผยหัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์กลับสู่รัสเซียแล้วนะครับ สื่อจีนรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแนะทหารยกระดับความพร้อมทำสงคราม รัฐมนตรีคลังสหรัฐเดินทางถึงจีนหวังละลายความสัมพันธ์อันเย็นชาของทั้งสองประเทศ และทนายบริษัท Twitter ขู่ฟ้องแพลตฟอร์ม เธรดส์ เรื่องราวเป็นอย่างไรเรามีคำตอบ เวียดนามสั่งตรวจสอบผู้จัดคอนเสิร์ต Blackpink ด้วยสาเหตุใด รอฟังในรายงานข่าววันนี้นะครับและอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกทรงตัวในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ท้ายรายการวันนี้ฮือฮาพิธาทวิตชวนเทเลอร์สวิฟต์มาไทยทั้งหมดในรายการวันนี้ครับ คุณสมบัติครับอยากจะเปิดวันนี้ด้วยข่าวที่เป็นข่าวพาดหัวมานานนะครับถึงกลุ่มแวกเนอร์
ครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับล่าสุดนะฮะประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกแห่งสาธารณรัฐเบลารุสนะครับก็เปิดเผยว่าเยฟเกนี พริโกชินหัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ที่ก่อกบฏสายฟ้าแลบในกรุงมอสโกเมื่อเดือนที่แล้วก็เดินทางกลับไปรัสเซียแล้วนะครับพริโกชินเดินทางไปเบลารุสภายใต้ข้อตกลงยุติการก่อกบฏที่ประธานาธิบดีลูกาเชนโกเป็นคนกลางช่วยเจรจาระหว่างรัสเซียกับองค์กรทหารรับจ้างแห่งนี้ซึ่งรวมความถึงการรับประกันความปลอดภัยให้กับผู้นำกลุ่มนี้และเหล่านักรบของแวกเนอร์ด้วยประธานาธิบดีลูกาเชนโกบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าข้อเสนอของตนที่เปิดทางให้นักรบของแวกเนอร์ยังคงประจำการอยู่ในเบลารุสนั้นยังมีผลบังคับใช้อยู่ต่อไปนะครับผู้นำเบลารุสระบุว่าเวลานี้ยังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับประเด็นการโอนย้ายและการจัดตั้งกองปฏิบัติการของพวกเขาก็คือนักรบแวกเนอร์นะฮะและว่าผมไม่กังวลเลยแม้แต่น้อยต่อการที่เราเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักรบกลุ่มนี้ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนนะครับพริโกชินและนักรบแวกเนอร์ร่วมกันก่อกบฏท้าทายผู้นำกองทัพรัสเซียด้วยการเข้ายึดกองบัญชาการทางทหารในเมืองลอสตอฟออนตอนนะครับก่อนจะเคลื่อนตัวประชิดกรุงมอสโกแต่ทุกอย่างก็จบลงภายในเวลาเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้นคุณรัฐพล
ครับขยับมาที่เรื่องราวสงครามในยูเครนนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับยูเครนก็รายงานว่ารัสเซียนั้นยิงขีปนาวุธเข้าใส่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองลวิฟทางตะวันตกของประเทศในวันพฤหัสบดีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย4รายและบาดเจ็บอีก9คนนะครับ นายกเทศมนตรีของลวิฟกล่าวว่าขีปนาวุธลูกล่าสุดจากรัสเซียนั้นสร้างความเสียหายให้กับอพาร์ตเมนต์นะครับโดยการกระหน่ำครั้งนี้มีอพาร์ตเมนต์ราว 90 แห่งและรถยนต์จำนวน 50 คันได้รับผลกระทบพร้อมชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนของประเทศนับตั้งแต่มอสโกทำการรุกรานยูเครนเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ ในเรื่องนี้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็ได้โพสต์ทางแอปพลิเคชัน Telegram นะครับว่าจะต้องมีการตอบโต้ไปยังศัตรูอย่างแน่นอน และในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ CNN ที่ออกอากาศในวันพุธนะครับเซเลนสกี้กล่าวว่าตนนั้นจะดำเนินการโจมตีโต้กลับตั้งแต่ก่อนหน้านี้แต่ปฏิบัติการดังกล่าวต้องรอความช่วยเหลือจากทหารขอโทษครับความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐและหุ้นส่วนในยุโรปก่อนที่จะเกิดขึ้นได้คุณสมพศ
ครับในขณะเดียวกันนะครับก็เจ้าหน้าที่รัฐบาลยูเครนก็พยายามเร่งจัดหากระสุนและอาวุธล้ำสมัยต่างๆนะครับซึ่งรวมถึงระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศและเครื่องบินรบมาโดยตลอดนะครับให้กับทางยูเครนนะครับเพื่อจะได้มีศักยภาพเพียงพอรับมือความสามารถทางทหารของรัสเซียโดยในประเด็นนี้นะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุระหว่างให้สัมภาษณ์กับ CNN ด้วยว่าผมต้องการให้การโจมตีโต้กลับของเราเกิดขึ้นเร็วกว่านี้เพราะทุกคนเข้าใจดีว่าถ้าหากมีการเปิดฉากการโจมตีโต้กลับช้าไปก็จะมีการติดทุ่นระเบิดในพื้นที่อาณาเขตของเราเพิ่มขึ้นและว่าเราให้เวลาและความน่าจะเป็นกับศัตรูของเราเพื่อติดตั้งทุ่นระเบิดและเตรียมแนวตั้งรับของพวกเขานะครับผู้นำยูเครนยังย้ำจุดยืนของตนด้วยว่ายูเครนควรได้รับเครื่องบินรบ F-16 มาช่วยในการรบพร้อมบอกว่าการมีเครื่องบินรบรุ่นนี้ไม่ได้เพียงเพราะยูเครนต้องการได้ความได้เปรียบในการสู้รบทางอากาศเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการทัดเทียมกับกองกำลังของรัสเซียมากกว่านะครับสัปดาห์ที่แล้วเดนมาร์กประกาศนะครับว่าได้เริ่มทำการอบรมนักบินยูเครนในการขับเครื่องบิน F-16 แล้วด้วยนะครับขณะเดียวกันประธานาธิบดีตุรกีเรจิป เทยิป เออร์โดแวนก็เปิดเผยนะครับว่าสวีเดนเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องในการตอบรับประเด็นความกังวลของตุรกีเพื่อที่จะให้ได้แรงสนับสนุนให้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกองค์การนาโต้แล้วนะครับคุณณัฐพลครับ
ครับไปที่เรื่องที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เริ่มรายการนะครับเรื่องของ
ครับ
ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงการยกระดับความพร้อมทางทำสงครามคุณสมพศ
ครับ
ประธานาธิบดีจีนนั้นก็ได้เรียกร้องให้ทหารของกองทัพนั้นยกระดับการวางแผนการรบและการทำสงครามเพื่อเพิ่มโอกาสให้มีชัยชนะในการต่อสู้ในสนามรบจริงนะครับตามรายงานของรอยเตอร์สที่อ้างข้อมูลจากสื่อซินหัวของจีนนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นออกมาเรียกร้องฝ่ายทหารของประเทศให้เร่งดำเนินการดังกล่าวในวันพฤหัสบดี โดยหลายฝ่ายมองว่าเป็นความต้องการของผู้นำจีนที่ต้องการให้มั่นใจว่ากองทัพนั้นจะช่วยปกป้องอธิปไตยและดินแดนของจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง สำนักข่าวซินหัวยังระบุด้วยนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น บอกครับว่าโลกนั้นได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่รวมทั้งสถานการณ์ด้านความมั่นคงของจีนก็เริ่มสั่นคลอนและเผชิญความไม่แน่นอนมากขึ้นโดยคำกล่าวนี้ มีออกมาระหว่างการเดินทางตรวจการกองบัญชาการภาคตะวันออกในมณฑลเจียงซู ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบความมั่นคงด้านตะวันออกของจีนซึ่งรวมถึงทะเลจีนตะวันออกและช่องแคบไต้หวันด้วยนะครับคุณสมพจน์
ครับ
ซึ่งหัวรายงานนะครับว่า ประธานาธิบดีสีนั้นกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ของกองทัพว่า เราต้องยืนตามความคิดและการจัดการด้านทหารจากมุมมองทางการเมืองและต้องกล้าที่จะสู้เขาบอกว่าต้องสู้ให้เก่งขึ้นและปกป้องอธิปไตยความมั่นคงและผลประโยชน์ด้านการพัฒนาของประเทศเราอย่างเด็ดเดี่ยวนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับการเรียกร้องครั้งนี้นะครับของผู้นำจีนนั้นมีขึ้นก่อนเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่รัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับเจเน็ต
ครับ
เยเลนก็ได้เริ่มการเดินทางจีนอย่างเป็นทางการนะ
ครับ
ในวันพฤหัสบดีโดยจะใช้เวลาทั้งหมด4วันคุณผู้ชม
ครับ
จุดประสงค์ของเยเลนที่เดินทางมาเยือนจีนครั้งนี้ก็เพื่อที่จะ คุยประเด็นเรื่องการค้าการลงทุนและผ่อนคลายความตึงเครียดของสหรัฐและจีนที่มีขนาดเศรษฐกิจ2ประเทศนี้คือใหญ่2อันดับแรกของโลกคุณสมพจน์
ใช่ครับ ครับคือหลังจากที่เดินทางถึงกรุงปักกิ่งในวันพฤหัสบดีนะครับรัฐมนตรีเยเลนก็กล่าวยินดีต่อการเยือนจีนครั้งนี้แล้วก็มองไปที่การผลักดันเป้าหมายของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งต้องการให้มีการเจรจาระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้นนะครับรัฐมนตรีเยเลนทวีตออกมาเลยนะฮะบอกว่าเราต้องการการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์ต่อบริษัทและแรงงานอเมริกันและเพื่อรับมือความท้าทายของโลกร่วมกันและว่าเราต้องการปกป้องความมั่นคงแห่งชาติเมื่อจำเป็นและการเยือนครั้งนี้ก็คือโอกาสในการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ รวมทั้งหลีกเลี่ยงการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องหรือความเข้าใจผิดใดๆก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายต่างไม่มั่นใจว่าการเยือนของรัฐมนตรีคลังสหรัฐครั้งนี้จะช่วยลดความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนได้จริงหรือไม่นะครับเนื่องจากต่างยอมรับนะครับว่าทั้งสองประเทศก็ต้องพยายามปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของตนเองเช่นกัน แต่หนึ่งในเจ้าหน้าที่อเมริกันที่เดินทางร่วมไปกับคณะผู้แทนสหรัฐชุดนี้นะครับคุณรัฐพลเขาบอกว่า
อืม
ยิ่งมีเรื่องที่เห็นขัดแย้งกันก็ยิ่งจำเป็นต้องมีการพูดคุยเจรจาพร้อมเชื่อมั่นว่าจะไม่เป็นการเยือนที่ไร้ผลนะครับ
เมื่อสักครู่เราเห็นภาพการเยือนนะครับก็
ครับ
การทักทายกันเป็นไปด้วยมิตรภาพนะครับ
ครับ
ถามได้ไหมว่าสิ่งที่อเมริกาคาดหวังจากการเยือนของเยเลนนี้คืออะไร
ครับก็มีมุมมองของนักวิเคราะห์หลายๆคนที่ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับคุณรัฐพล
ครับ
โดยรัฐมนตรีเยนเล่นเนี่ยจะต้องพยายามจัดการสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐบอกว่าเป็นการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมของจีน รวมถึงการใช้มาตรการลงโทษบริษัทอเมริกันแล้วก็ตั้งกำแพงการค้าการลงทุนเมื่อเร็วๆนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คาดว่าเยนเล่นจะเรียกร้องความโปร่งใสในกฎหมายต่อต้านการจารกรรมของจีนนะครับที่ถูกมองว่านำมาใช้เพื่อควบคุมกิจกรรมของบริษัทต่างชาติที่ทำธุรกิจในจีน แล้วยังจะต้องมีการผลักดันให้เปิดช่องทางการสื่อสารใหม่ๆระหว่างทั้งสองชาติความร่วมมือในการรับมือปัญหาท้าทายต่อเศรษฐกิจโลกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับในฝ่ายของอเมริกาโดยในวันศุกร์นี้เยนเล่นจะพบกับนายกรัฐมนตรีจีนนะครับหลี่เฉียงและอดีตหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจของจีนหลิวเหอซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับนักวิเคราะห์จีนก็มองว่าสหรัฐเนี่ยตอนนี้กำลังใช้วิธีปากว่าตาขยิบนะฮะเนื่องจากในด้านหนึ่งก็พยายามที่จะเจรจาแต่อีกด้านหนึ่งก็ยังใช้มาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจ
อืม
กับบริษัทของจีนหลายบริษัทอยู่นะครับ หวังหุยเหยาประธานองค์กรคลังสมอง Center for China and Globalization บอกนะครับว่าแม้จีนไม่ได้แสดงออกว่าไม่ยินดีต้อนรับรัฐมนตรีเยนเล่นแต่จีนก็ไม่สามารถกลืนยาพิษแล้วแซงยิ้มไว้ตลอดเวลาได้นะครับ
อืม
ที่น่าจับตานะครับก่อนการเยือนครั้งนี้เมื่อเดือนเมษายนเนี่ยเยนเล่นเคยกล่าวไว้เรื่องสหรัฐเนี่ยจะต้องยึดเอาผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักนะครับแล้วก็นั่นเป็นหัวใจสำคัญในนโยบายเศรษฐกิจที่มีต่อจีนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางซูเฟงศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยนานกิงเขาบอกว่าคำพูดของเยนเล่นในคราวนั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีเลยระหว่างเจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศในการเยือนครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนี้ ที่น่าจับตาคุณรัฐพลการเยือนครั้งนี้เนี่ยมีขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนนะฮะเพิ่งจะกลับจากการเยือนจีนแล้วก็มีการเจรจาโดยตรงกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีการตกลงสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์สหรัฐจีนแล้วก็รับรองว่าจะไม่ทำให้เป็นความขัดแย้งลุกลามนะครับ ในช่วงไม่กี่เดือนจากนี้ก็คือเดือนตุลาคมนะครับประธานาธิบดีไบเดนและประธานาธิบดีสีมีกำหนดพบกันที่การประชุมสุดยอดของผู้นำประเทศกลุ่ม G20 ที่กรุงนิวเดลี เดือนกันยายนนะฮะไม่ใช่เดือนตุลาคม หลังจากนั้นจะมาประชุมกันอีกที ที่การประชุมเอเปกนะฮะในเดือนพฤศจิกายนที่นครซานฟรานซิสโกด้วย
อ๋อที่ซานฟรานซิสโกนี่เองนะครับประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นก็เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีไบเดนนั้นให้ความสำคัญนะครับและผู้นำทั้งสองนั้นก็จะกลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง
ใช่ครับ
ถ้ามองในบริบทของการแข่งขันทางการเมืองในสหรัฐที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี
ครับ
2024 หรือว่าปีหน้าด้วยคุณทรงพจน์
ใช่
นิกกี้เฮลลี่อดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติแล้วก็เป็นผู้สมัครชิงชัยในพรรครีพับลิกันแข่งเป็นประธานาธิบดีปีหน้าเนี่ยบอกว่าไบเดนสะดุดขาตัวเองที่พยายามทำดีกับจีนและสีจิ้นผิงก็กำลังหัวเราะใส่เรานะนั่นเป็น
อืมเป็นประเด็นทางการเมืองด้วย
ใช่
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงกับ Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับสามารถชมได้ทางช่องทาง YouTube Facebook และเว็บไซต์ VOA Thai นะครับและติดตามข่าวของเราอื่นๆได้ที่โซเชียลมีเดียหลายช่องทางนะครับนอกจาก YouTube Facebook แล้วเรายังมี Instagram Twitter และ Spotify ครับ เอาละครับ กลับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในสหรัฐกันบ้างคุณทรงพจน์
ครับ
วันนี้หุ้นปิดลบนะครับโดยดาวโจนส์นั้นติดลบ 1.07% ครับมาอยู่ที่ 33,922.26 ขณะที่ NASDAQ นั้นลดลง 0.79% มาอยู่ที่ 4,411.59 และ S&P ติดลบ 0.82% มาอยู่ที่ 13,639.04 นะครับข่าวในวงการเทคโนโลยีที่เป็นที่น่าสนใจก็คือแพลตฟอร์มใหม่
อืม ครับ
ที่คู่ขนานกับ IG ก็คือ Threads นะอยู่ใน
คือฮากันมากเลยนะหลายๆคนก็สมัครกันเรียบร้อย
ทดลองการนะกลัวตกรถนะครับเอาล่ะปรากฏว่ามีความคืบหน้าล่าสุดนะ
<laughs> ครับ
คือ Twitter ซึ่งมีรูปแบบการใช้ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ามีความคล้ายมากนะฮะกับ Threads ที่ทาง Meta บริษัทแม่ของ
อืม
Facebook เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย Twitter ขู่นะบอกว่าจะฟ้องบริษัท Meta Platforms สืบเนื่องมาจากการเปิดตัว Threads นั่นเองนะครับรอยเตอร์รายงานข่าวนี้ในวันพฤหัสบดีโดยอ้างสื่อออนไลน์ Semafor ที่เสนอข่าวอ้างอิงจากจดหมายที่ทนายของ Twitter นั้นส่งไปยังมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กคุณทรงพจน์
ครับ
CEO ของบริษัท Meta นะครับ Meta นั้นเป็นบริษัทแม่ของ Facebook ก็ได้เปิดตัว Threads เมื่อวันพุธนะเมื่อวานนี้เองโดยปุบปับขึ้นมาเนี่ยมีผู้ใช้แล้วกว่า30ล้านคนนะ
ในไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
ใช่โดยต้องการแข่งกับ Twitter ของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ ด้วยการขยายฐานธุรกิจจากตัวผู้ใช้ Instagram เองซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่หลายพันล้านรายทั่วโลกนะครับ
ครับ
อเล็กซ์ สปิโรนะครับเป็นทนายของ Twitter กล่าวโทษบริษัท Meta ในจดหมายว่าบริษัท Meta นั้นจ้างอดีตพนักงานของ Twitter ที่ใช้ข้อมูล ความลับทางการค้าทางธุรกิจและข้อมูลชั้นความลับระดับสูงอื่นๆในการทำธุรกิจนี้ตามรายงานของเซมาฟอร์นะครับทนายผู้นี้นั้นก็ได้กล่าวด้วยว่า
ครับ
Twitter นั้นต้องการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับเรื่องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาคุณสมพจน์และขอเรียกร้องให้บริษัทแมตานั้นดำเนินการโดยทันทีเพื่อหยุดยั้งการใช้ข้อมูลความลับทางธุรกิจเหล่านี้นะครับทางด้านโฆษกของบริษัท
ครับ
Meta ก็ออกมาตอบโต้นะครับแอนดี้สโตนบอกว่า Threads นั้นไม่มีผู้ใดที่อยู่ในทีมวิศวกรของ Threads ที่เป็นอดีตพนักงาน Twitter นะฮะส่วน รอยเตอร์ก็ได้ไปเช็คข่าวนี้นะครับกับอดีตผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งของบริษัท Threads นะฮะของบริษัท Meta
ครับ
โดยผู้บริหารระดับสูงผู้นี้ก็บอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยไม่มีใครเคยทำงานให้กับ Twitter และกำลังทำงานอยู่ในบริษัท Threads ในเวลานี้นะเขาบอกด้วยว่าแม้แต่อดีตบุคลากรระดับสูงของบริษัทก็ไม่พบว่าไปทำงานแม้แต่คนเดียวนะครับ
อืม
ในเวลาเดียวกันนะอีลอน มัสก์ก็ทวีตนะบอกว่าการแข่งขันเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไรแต่ต้องไม่ใช่การโกงกัน ก็เป็นการตอบโต้ข้อความหนึ่งที่อ้างอิงข่าวชิ้นนี้ของเซมาฟอร์นะครับ ตั้งแต่มัสก์เข้าซื้อกิจการของ Twitter คุณสมพศเป็นที่ทราบกันนะว่าแพลตฟอร์มดังกล่าวนั้นก็มีคู่แข่งมากขึ้นนะ
ครับ ใช่
ทั้ง Mastodon แล้วก็ Blue Sky นะครับรอยเตอร์ระบุว่าตอนที่ออกข่าวนี้เนี่ย ติดต่อไปยัง ผู้บริหารนะแล้วก็ทนายสปิโรของบริษัทTwitter แต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับเพื่อแสดงความเห็นนะครับ
ครับเรื่องของการงัดกันระหว่างบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะฮะเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วก็นี่เป็นกรณีล่าสุดไปที่วงการบันเทิงบ้างคุณรัตพล
ครับ ครับผม
ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับวง Blackpink แต่ว่าล่าสุดก็รู้สึกว่าอาจจะเกิดปัญหานะฮะที่เวียดนามเมื่อทางการเวียดนามสั่งตรวจสอบเว็บไซต์ของทีมผู้จัดคอนเสิร์ต Blackpink Girl Group K-pop ชั้นนำนั่นเองนะครับก่อนที่จะจัดการที่กรุงฮานอยเร็วๆนี้นะครับหลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการที่ผู้จัดเนี่ยนำเสนอแผนที่ทะเลจีนใต้พร้อมข้อมูลบริเวณที่มีข้อพิพาทกับจีนเนี่ยปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของผู้จัดงานนะครับอันนี้เป็นรายงานจากรอยเตอร์สกระทรวงวัฒนธรรมเวียดนามประกาศเมื่อคืนวันพุธบอกว่าได้มีการสั่งตรวจสอบเว็บไซต์ของบริษัท
ครับ
IME เพื่อพิสูจน์ข้อสงสัยที่ว่าบริษัทผู้จัดงานของ Blackpink นั้นทำการโปรโมทแผนที่เส้นประ9เส้นที่มีปัญหาจริงหรือไม่นะครับรอยเตอร์สติดต่อไปที่ทางกระทรวงนะฮะเพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คาดว่าจะได้จากการตรวจสอบแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับนะครับขณะเดียวกันบริษัท YG Entertainment ของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นต้นสังกัดของ Blackpink ก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดเมื่อช่วงค่ำวันพฤหัสบดีนะครับตามเวลาของเวียดนามไบรอันเชาซึ่งเป็น CEO ของ IME ออกแถลงการบอกว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้เป็นความเข้าใจผิดที่ไม่น่าเกิดขึ้นและว่า IME กำลังเร่งทบทวนและสัญญาที่จะเปลี่ยนภาพต่างๆที่ไม่เหมาะสมสำหรับชาวเวียดนามแล้วพร้อมยืนยันนะครับว่าทางบริษัทตระหนักดีถึงความสำคัญของการให้ความเคารพต่ออธิปไตยและวัฒนธรรมของทุกประเทศนะครับรายงานข่าวบอกว่าเว็บไซต์ของบริษัทนี้ปิดอยู่นะฮะแม้หลังมีแถลงการออกมาแล้วขณะที่ภาพในเว็บก็ มีการบันทึกไว้ในหน่วยความจำแคชนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวรอยเตอร์เห็นเมื่อวันที่4กรกฎาคมแสดงให้เห็นภาพของเส้นประ9เส้นบางๆลากล้อมรอบพื้นที่ทะเลจีนใต้อยู่นะฮะอันนี้ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเป็นประเด็นมานี่เองนะครับคุณรัตพลเกี่ยวกับ ที่เวียดนามสั่งห้ามฉายภาพยนตร์บาร์บี้นะฮะเนื่องจากมีการนำเสนอภาพของแผนที่เส้นประ9เส้น
อืม
เช่นกันนะครับ กรณีนี้ก็มีการตรวจสอบผู้จัดงานคอนเสิร์ตเกิดขึ้นนะครับหลังผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในเวียดนามรายหนึ่งสังเกตเห็นภาพดังกล่าวนะครับ เมื่อไปสอบถามนะฮะชาวเวียดนามที่เป็นแฟนวง Blackpink
อืม
ที่เขาบอกว่าซื้อตั๋วคอนเสิร์ตไปแล้วด้วย
ครับ
แต่บอกว่าพอเห็นว่ามีการใช้ภาพเส้นประในเว็บไซต์ที่โปรโมทนะฮะก็ไม่ไปชมคอนเสิร์ตนี้เลยนะฮะบอกว่าเป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยเป็นคนรักชาตินะฮะนี่เป็นความเห็นหนึ่งของแฟน
อืมครับ ครับ
Blackpink เขา
ครับก็พูดง่ายๆว่าแผนที่เนี้ยไปปรากฏในเรื่องของการโปรโมทงานคอนเสิร์ตอะไรเหล่านี้แล้วก็เส้นประดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่อง
ใช่
sensitive และเรื่องอ่อนไหวสำหรับคนเวียดนามเพราะว่ามีกรณีพิพาททางดินแดนในทะเลจีนใต้กับจีนอยู่
ใช่ครับเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันครับ
ว่าอย่างนั้นนะครับ เอาละครับขอข่าวร้อนอีกข่าวนึงนะครับเดี๋ยวจะไปลดความร้อนแรงแบบนุ่มฟูในตอนท้ายรายการนะครับ
<laughs> ครับ
เรื่องโลกร้อนคุณสมพศอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในวันพุธที่ผ่านมานะครับยังคงอยู่ในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างไม่เป็นทางการนะครับสะท้อนว่าช่วงนี้เนี่ยมีอากาศที่สุดโต่งนะเนื่องจากเรื่อง climate change นั่นเองนะครับข้อมูลนี้นี่เก็บโดย Climate Reanalyzer นะครับแห่งมหาวิทยาลัยเมนหรือว่า University of Maine ของสหรัฐบอกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในวันพุธนั้นอยู่ที่ 17.8 องศาเซลเซียสถือเป็นระดับเดียวกับที่คำนวณได้ในวันอังคารแล้วก็สูงสุดกว่าสถิติก่อนหน้านี้ที่ 17.01 องศาเซลเซียสที่บันทึกได้ในวันจันทร์ฟังดูไม่ร้อนนะแต่ว่าเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนะทั้งโลกเลยรวมทั้งซีกโลกที่ตอนนี้เนี่ยมีอากาศเย็นนะเขาเฉลี่ยแล้วทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่
ครับ
17 องศากว่าๆแต่ที่ร้อนแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเรื่องนี้ก็คือว่าที่ปักกิ่งนะครับ อุณหภูมิสูงกว่า 35 องศาเซลเซียสติดต่อกันถึง 9 วันนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
จนกระทั่งทางการนั้นต้องสั่งห้าม
อืม
จัดกิจกรรมกลางแจ้งในวันพุธ โดยอุณหภูมิในวันพุธคุณสมพศสูงสุดที่ระดับ 41 องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับเอาละครับพักสักครู่เดียวครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ
โอ้ครับผม
เอาล่ะผมบอกแล้วว่าเราจะลดระดับความร้อนแรงในช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับ
ครับ
เริ่มต้นด้วยเรื่องของการถัก knitting คุณทรงพจน์ <laughs> เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมใหม่ที่ปรากฏว่าสำหรับหนุ่มอเมริกันนั้นเขาบอกว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีความเป็นเพื่อนกันนะจะเป็น bromance หรือไม่นะครับติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ที่นำรายงานของผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
กลุ่มนักถัก knitting ชายในนครนิวยอร์กที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงทัศนคติการเหมารวมทางเพศของสังคมด้วยการเย็บปักถักร้อยในที่สาธารณะเหมือนกับนักถัก knitting จำนวนมากที่พบว่างานอดิเรกชนิดนี้ช่วยให้จิตใจสงบและช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะนักถัก knitting ชายที่ว่านี้มาจากหลากหลายวงการมีภูมิหลังและความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันมากโดยมีตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีไปจนถึงนักวิทยาศาสตร์ศาสตราจารย์และศิลปิน
<laughs> And hopefully it fits.
เจคอบไซเฟิร์ตบรรณาธิการของสำนัก
I had to rip this thing out like 3 separate times, so.
พิมพ์โซโหพับลิชชิ่งคัมพานีซึ่งใช้การถัก knitting เป็นพื้นที่การแสดงความคิดสร้างสรรค์และงานอดิเรกเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนักถักที่กำลังถักเสื้อกันหนาวอยู่
One winter, so I was like, I'm going to learn the grandma and the grandpa hobbies. So I'm going to learn how to whittle and I'm going to learn how to knit.
ไซเฟิร์ต เล่าว่าจู่ๆวันหนึ่งในฤดูหนาวตน เกิดความรู้สึกต้องการจะ
And I kept cutting my fingers whittling.
เรียนรู้งานอดิเรกของคุณปู่ คุณย่าโดยคิดว่าจะเรียนงาน
So I stopped that pretty quickly.
แกะสลักและงานถัก
And then
knitting แต่หลังทำมีดบาดนิ้วตัวเองอยู่เรื่อยๆในช่วงฝึกงานแกะสลักเลยเลิกไปและหันมาเน้นการถัก knitting ซึ่งในช่วงแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะสนุกแบบนี้ไซเฟิร์ตและผู้ที่ชอบการถัก knitting จำนวนหนึ่งจะมารวมตัวกันที่ร้านถัก knitting แห่งหนึ่งในเขตแมนฮัตตันนครนิวยอร์กสัปดาห์ละครั้งเพื่อพบปะพูดคุยและถักงานของตนค่ะหนึ่งในนักถักมือสมัครเล่นที่มารวม กลุ่มคือสเตฟา
Yeah, this is for me for a special occasion.
นัสแอ็กซ์แนนดานัก วิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิจัย
Trying to get the
เคมีที่เพิ่งเริ่มหัดถัก knitting ในช่วงที่มีการแพร่
double the length by Wednesday. Just playing with yarn basically.
ระบาดใหญ่ของโควิด -19 แต่ทำให้เพื่อนๆนักถักของเขาทึ่งไปกับทักษะและลวดลายที่ยากๆที่มือใหม่มักไม่ถนัดค่ะ
For me, it's like a therapy, something to quiet my brain down.
แอ็กซ์แนนดาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าสำหรับตัวเขาแล้วการถัก knitting เป็นเหมือนการบำบัดช่วยทำให้สมองสงบลงได้ค่ะส่วนลุยส์ โลเปส เปรซิอาโดศาสตราจารย์ด้านการตลาดจากลาเซล University ถัก knitting มาประมาณ 8 ปีแล้วแกรนท์ โรเจอร์ เคมป์นักวิจัยทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลเมาท์ไซนายเป็นสมาชิกกลุ่มอีกคนที่มีเหตุผลมากมายหลายประการที่เลือกมาถัก
Do you ski or snowboard?
knitting โดย บอกว่าเขาถัก
I do a lot of different things.
งานออกมามากมาย
So I do some stuff for myself.
หลายชิ้นทั้งให้ตัวเองและให้
I do some stuff for my friends.
เพื่อนๆด้วย ในขณะที่เอฟวัน คูปแมนนักออกแบบตกแต่งภายในบอกว่าตนหลงไหลการถัก knitting มาตั้งแต่อายุเพียง 5 ขวบแล้วค่ะ
The sweater I'm wearing, I didn't make a pattern, it's just out of my head.
คุปแมนกล่าว
And for every success I have, I have
ว่าเสื้อตัวที่เขาใส่อยู่ก็เป็นฝีมือการถักด้วยตัวเอง
failures.
โดยไม่ได้ ดู pattern เลยและมันไหลออกมาเองจากสมอง
Anything below 80 years old.
พร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมาทุกๆความสำเร็จก็มีความล้มเหลวปะปนอยู่บ้างเล็กน้อย คุปแมนบอกด้วยว่าตนถัก knitting ทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะขณะที่นั่งอยู่บนรถไฟใต้ดิน เพราะเขามีความสุขที่ได้เห็นปฏิกิริยาของ
Say to me, oh, like you must be
ผู้คนที่มีต่องานอดิเรกของ
an economic thing.
เขา
Like,
ซึ่งหลายๆ คน คิดว่าการที่เขาถัก
that's great that you like knit and it costs you very little to have clothes.
knitting จะต้องเป็นเพราะ ต้องการประหยัด เงินเนื่องจากประสบภาวะ ทางเศรษฐกิจซึ่งเขาก็แย้งว่าไม่ใช่เลยนะคะ
I'm like, no, knitting is the most expensive hobby.
แต่การถัก knitting เป็นงานอดิเรกที่แพงที่สุดต่างหากค่ะ สรุปว่าถ้าเราจะลองแอบไปมองดูว่ากระเป๋าใบโตๆของชาวอเมริกันเหล่านี้มีอะไรอยู่บ้าง ก็คงไม่น่าแปลกใจที่จะพบว่าพวกเขาพกไหมพรมจำนวนมากมาย ไม้ถักนับสิบสิบเล่ม และนิตยสารว่าด้วย pattern การถักลวดลายต่างๆ ไว้พร้อมใช้งานเสมอนั่นเองค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณธัญพรครับ
กลุ่มนัก
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ติดตามภาพข่าวนี้นะครับได้ที่เว็บไซต์ของเรา
อืม
voathai.com นะครับเอาละสุดท้ายวันนี้นะครับเป็นเรื่องของชาวเน็ตไทยคุณนงพจน์ฮือฮากันอย่างยิ่งนะครับคึกคักกันอย่างแรงเมื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้น ได้ quote tweet ของ Taylor Swift เมื่อวันพฤหัสบดีคุณนงพจน์
ครับ
โดยชวนให้ Taylor Swift เนี่ยเดินทางมาไทยนะพิธาเขียนชวน Taylor ว่าตอนนี้ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มที่หลังจากที่คุณยกเลิกคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วเพราะรัฐประหาร ใน quote เหมือนกันนะครับบอกว่าเรารอคอยที่จะต้อนรับคุณสู่ประเทศที่แสนสวยงามของพวกเรานะครับข้อความนี้นั้นมาจากการ quote tweet ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Swift ได้ลงภาพ
ครับ
ที่เป็นตารางทัวร์คอนเสิร์ตนะแล้วประเทศต่างๆที่อยู่ในตารางทัวร์เนี่ยเป็นประเทศในยุโรปนะ
อืม ครับ
ข้อความของพิธานั้นถูกรีทวีตไปกว่า 120,000 ครั้งนะมากกว่าต้นทวีตของเทเลอร์ที่ถูกแชร์เสียอีกนะครับ คุณพิธานั้นตบท้ายทวีตนี้ได้ว่ามาเถอะ แล้วผมจะร้องเพลง Lavender Haze กับคุณแถมลงท้ายว่าทิมที่เป็นชื่อเล่นของคุณพิธาด้วยนะครับ
ครับ
และเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2557 นะสื่อต่างชาติหลายแห่งนะเช่น Time Magazine ก็ลงข่าวการยกเลิกคอนเสิร์ตของ Taylor Swift หลังจากที่เกิดการทำรัฐประหารขึ้นในประเทศไทยนะครับและเมื่อ มีการ quote tweet ของพิธาถูกแชร์ครั้งนี้อย่างสนั่นหวั่นไหวในวันพฤหัสบดีสื่อต่างชาติอย่าง
อืม
Billboard ก็ให้ความสนใจเรื่องการชวน Taylor Swift มาไทยเช่นกันนะครับโดยการเคลื่อนไหวนี้ของคุณพิธานั้นยังคล้ายกับนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดที่ออกมาชวนในวันพุธผ่าน Twitter เช่นเดียวกันนะบอกว่าให้ Taylor Swift นั้นมาจัดคอนเสิร์ตที่แคนาดานะครับ เอาละครับนั่นก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยวันนี้นะครับผมและคุณทรงพจน์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณทรงพจน์ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องราวของเมืองไทย แล้วก็ฟังเรื่องของ knitting การถักที่ดิฉันก็กำลังคิดว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่เห็นคนก้มหน้ามากไปกว่าดูหน้าจอโทรศัพท์นะ คุณรัตพลคุณทรงพจน์ อาจจะเห็นการถัก knitting เป็นเรื่องราวที่เป็นแนวโน้มใหม่และทำให้คนสุขภาพจิตดีขึ้นก็ได้นะคะทำสมาธิได้ดีด้วย
ใช่ คือเห็นบ่อยขึ้นนะ
อืม
ในช่วงโควิด
ค่ะ
ก่อนโควิดด้วยซ้ำนะ เห็นคนถัก
อืม
knitting กันตาม การโดยสารสาธารณะต่างๆนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของคุณธีรพรบอกว่าเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับในกลุ่มผู้ชายที่ต้องการที่จะ